สวัสดีครับผมบาสเทพบอลนะครับวันนี้สามตัวชัวร์จัดผมก็มีมาให้เช่นเดิมนะครับส่วนก่อนจะไปสามตัวชัวร์จัดก็มาสรุปผลเมื่อวานก่อนเมื่อวานก็ค่อนข้างดีนะครับก็ทางด้านของเยอรมันกับกรีซก็มาเต็มเครื่องนะครับส่วนที่หลุดไปก็เป็นทางด้านทีมชาติยูเครนครับบวกลบคูณหารกันแล้วก็ถือว่าเรายังบวกอยู่นะครับในสามตัวชัวร์จัดส่วนวันนี้สามตัวชัวร์จัดในวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมก็จัดมาให้แล้วนะครับเช่นเดิมก็ไปพบกันได้เลยครับคู่แรกนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับเป็นทีมเล็กๆเจอกันนะครับเป็นทีมชาติลักเซมเบิร์กนะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเบลารุสนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาสองทุ่มตรงบ้านเรานะครับลักเซมเบิร์กได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับเอาชนะก็จะได้เฮนะครับส่วนการพบกันระหว่างทั้งสองทีมนะครับที่พบกันมานะครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดนะสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับทางด้านของลักเซมเบิร์กนะครับก็แพ้คู่แข่งมาถึงสี่เกมนะครับในห้านัดหลังสุดแล้วเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวนะครับส่วนทางด้านเบลารุสนะครับแพ้มาสามครับแล้วก็เสมอคู่แข่งได้สองเกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มสูสีกันฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ครับฟอร์มสูสีกันส่วน ความพร้อมในวันนี้ครับของทั้งสองทีมก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับทั้งสองทีมเลยก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในการเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับส่วนแนวทางของผมนะครับในวันนี้นะครับผมเลือกให้เชียร์ไปทางด้านทีมเยือนนะครับ ลักเอยทีมเยือนครับเบลารุสนะครับพวกเขาจะไม่แพ้หรอกครับเพราะเป็นบอลที่สูสีกันมากเคยพบกันมาก็มีเสมอบ่อยนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดก็วันนี้ครับผมคิดว่าเขาสามารถไปยันเสมอกับลักเซมเบิร์กในบ้านลักเซมเบิร์กได้นะครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านเบลารุสนะครับ คู่ที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่ศึกเนชั่นลีกเช่นเดิมนะครับเป็นทางด้านเนชั่นลีกลีก เอ นะครับกลุ่มสี่นะครับเป็นทางด้านของทีมชาติเดนมาร์กนะครับจะเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับคู่นี้เตะที่พาร์เคนนะครับประเทศเดนมาร์กนะครับคิกออฟเวลาห้าทุ่มตรงบ้านเรานะครับเดนมาร์กได้เปรียบอยู่ไม่เยอะนะครับก็เอาชนะหนึ่งประตูก็ได้เฮแล้วครับแต่ได้เฮครึ่งเดียวต้องเอาชนะสองประตูถึงได้เฮเต็มๆนะครับคู่นี้เคยพบกันมานะครับก็เป็นทางด้านเดนมาร์กส่วนใหญ่จะทำได้ดีกว่าทีมชาติเซอร์เบียนะครับส่วนฟอร์มของพวกเขาทั้งสองทีมนะครับก็แมตช์ที่แล้วครับเดนมาร์กเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มาสองประตูต่อศูนย์ส่วนเซอร์เบียก็เสมอกับสเปนมานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ทั้งคู่ครับเพราะเซอร์เบียก็บุกไปเสมอกับแชมป์ยูโรมานะครับส่วนเดนมาร์กก็เปิดหัวได้ดีครับเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มาถึงสองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้นะครับความพร้อมก่อนเกมก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนมาจากเกมนัดแรกนะครับสำหรับทีมชาติเดนมาร์กก็วันนี้จะนำโดยพวกดอลเบิร์กอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ดัมดามสกาดนะครับที่เป็นตัวหลักก็พร้อมลงสนามกันทุกคนนะจะมีที่ไม่ได้มาก็รามุสฮอยลุนครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ในสโมสรอยู่แล้วก็ไม่ได้ติดทีมมาอยู่แล้วส่วนเซอร์เบียก็นำโดย ลูก้าโยวิชอะไรพวกนี้นะครับที่พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับส่วนในแนวทางของผมวันนี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมชาติเดนมาร์กนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยแล้วก็แมตช์แรกโชว์ผลงานได้ดีทีเดียวนะครับชนะสวิตมาสองประตูต่อศูนย์ก็ผมคิดว่าวันนี้เขาเก็บชัยได้แน่ครับคว้าสามแต้มแน่นอนนะครับหนึ่งลูกมีแน่ครับลุ้นเม็ดสองเพื่อจะรับประทานเต็มๆนะครับวันนี้เชียร์ทีมชาติเดนมาร์กครับคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลเนชั่นลีกเช่นเดิมนะครับเป็นเนชั่นลีกลีกซีนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านทีมชาติสวีเดนนะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเอสโตเนียนะครับคู่นี้สวีเดนได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับต้องเอาชนะถึงสามประตูขึ้นไปนะครับถึงจะได้เฮสองประตูก็ไม่ได้ไม่พอนะครับไม่พอคู่นี้เคยพบกันมาก็เป็นทางด้านสวีเดนนะครับก็เอาชนะมาตลอดนะครับแต่ช่วงหลังเอสโตเนียยกระดับทีมขึ้นมาครับไม่แพ้ทีมใหญ่ๆ แบบว่าขาดลอยมาเยอะมามาพอสมควรนะครับหลายแมตช์แล้วนะครับก็ฟอร์มของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดนะครับก็สวีเดนก็เอาชนะคู่แข่งได้แค่สองเกมนะครับแล้วก็แพ้ถึงสามเกมนะครับส่วนเอสโตเนียชนะคู่แข่งได้หนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้สามเกมนะครับฟอร์มสูสีกันนะครับส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านครับสวีเดนก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็พร้อมส่งชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันครับเหมือนเอสโตเนียก็จัดชุดใหญ่ลงสนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับส่วน แนวทางของผมในค่ำคืนนี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมชาติเอสโตเนียนะครับวันนี้ถึงเขาเป็นรองสวีเดนอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมและเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแต่ผมคิดว่าเอสโตเนียมีการยกระดับทีมขึ้นมามีการเล่นฟุตบอลที่ดีขึ้นมาครับผมว่าสามลูกของสวีเดนน่ะมันเยอะเกินไปนะครับผมว่าเต็มที่เขาชนะขาดไม่เกินถึงสามลูกครับเต็มที่ไม่เกินสองลูกด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างเอสโตเนียนะครับสรุปสามตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้ของผมนะครับก็เลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติเบลารุสนะครับหนึ่งทีมทีมชาติเดนมาร์กนะครับทีมที่สองแล้วก็ทีมชาติเอสโตเนียนะครับทีมที่สามก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคืนนี้สามตัวชัวร์จัดมาแน่ๆนะครับก็ท่านใดที่ชอบแนวทางฟุตบอลของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากได้มากกว่านี้อยากได้มากกว่าหน้าช่องก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาให้ทุกวันนะครับส่วนวันนี้ตัวผมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ